สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะดาวโจนส์ VIP ก็คือเลขจากต่างประเทศนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับจดเลยนะครับดาวโจนส์ VIP เด่นนะครับวันที่ 4 มิถุนายน 2568 นะ 8 กับ 9 นะครับเน้นที่ 8 นะ 8338 คุดเจาะนะ8448 8558 8668 8778 นะครับ จดไปนะครับจดไปเลยนะ จดไปนะครับจดไปนะ ชุดวินก็3 4 5 6 7 8 9นะครับ ไปเลยนะครับ3 4 5 6 7 8 9โอ้ ตาย ขับรถไวจังเลยอันตราย ตามนี้นะครับตามนี้นะขอให้เพื่อนๆโชคดีโชคดีนะครับเฮงๆนะครับสวัสดีครับ